True Move S สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi Nissan Navara ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี True Online นี่คือครั้งแรกของปรากฏการณ์รายการเรียลิตี้ของโลกจากฝีมือคนไทย ที่เปิดโอกาสให้นักสู้จากทั่วประเทศ มาชิงฝันเพื่อประชันความเป็นแอคชั่นสตาร์คนใหม่ รายการที่สร้างความระทึกจนแทบจะหยุดหายใจให้กับผู้ชมทั้งประเทศ Martial Warrior ชิงฝันแอ็คชั่นสตาร์ ผู้ชิงฝันนับร้อยนับพันจากทั่วประเทศ พวกเขาทิ้งความกลัว กล้าก้าวออกมาจากเงาเพื่อเดินตามเส้นทางชิงฝัน ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับการฝึกฝนอย่างหนัก ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจและไหวพริบ ตลอดระยะเวลานานนับเดือน ที่สร้างทั้งรอยยิ้มและน้ำตา
Martial Warrior ชิงฝันแอ็คชั่นสตาร์
วันนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนนั้นได้ประจักษ์ถึงความแกร่ง และเราจะได้ทราบว่าใครคือแอคชั่นสตาร์อันดับหนึ่งฝ่ายหญิง และใครคือแอคชั่นสตาร์อันดับหนึ่งฝ่ายชาย ที่จะก้าวไปเป็นแอคชั่นสตาร์คนใหม่ของเมืองไทย ในรอบชิงชนะเลิศของรายการ Martial Warrior ชิงฝันแอ็คชั่นสตาร์
สวัสดีครับ Yeah. จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า ทางเดินของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้า ถ้าล้มก็ลุกจะกลัวอะไรแค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลไกลอยู่ที่เรา ความกลัวทิ้งมันไปออกจากเงา ออกจากเงา Martial Warrior Martial Warrior Martial Warrior
Warrior นักสู้เพื่อชัยชนะสิบทิศกันเดินมาแล้วใครจะมาปะทะ ใจนี่คือใจเพชรรู้ไว้ซะชีวิตคืออาจารย์บทเรียนคือประสบการณ์จุดหมายมันมีทางผ่านใครมาขวางไม่มีทางจะล้มไปกี่ยกจะลุกขึ้นขอปฏิญาณเปรียบชีวิตมันเหมือนสิงห์เจ้าป่าที่ต้องล่าอาหารเปรียบชีวิตมันเหมือนเหยี่ยวที่ต้องบินอยู่บนอากาศเราจะสู้ขอประกาศ
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้ ทางเดินของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้าจะล้มก็ลุกจะกลัวอะไรแค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลไกลอยู่ที่เรา ความกลัวทิ้งมันไปออกจากเงา ออกจากเงา
Yes sir.
Martial Warrior Martial Warrior.
นี่คือเวทีไม่ว่าล้มลุกคลุกคลานมาแสนนานเพราะต้องการที่โชว์ฝีมือให้ทุกคนนั้นได้ประจักษ์สะสมประสบการณ์กว่าจะชำนาญมันแสนหนักเป็นที่หนึ่งนั่นคือแผนหลักไม่เป็นรองใครถึงเวลาออกจากเงาวันนี้มาลองใจอ่าในใครนะพามจะวัดวันนี้เราพาประชันมารอดูกันว่าใครชนะ
หัวใจมันเริ่มจะเต้นแล้วหายใจก็แทบไม่ทันตื่นเต้นไปหมดทำยังไงให้หยุดสั่น To be number one เป็นที่ประทับใจให้คนนั้นจดจำความกดดันมันเป็นพลังที่จะทำให้ทั้งประเทศนั้นจดจำถึงเป้าหมายจะแสนยากแสนไกลเราจะเททั้งแรงทั้งใจที่อยู่ข้างในนะ Come on now let's fight uh.
จุดหมายของเรามันอยู่ที่เราจะไขว่คว้า ทางเดินของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้า ถ้าล้มก็ลุกจะกลัวอะไรแค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลไกลอยู่ที่เรา ความกลัวทิ้งมันไปออกจากเงา ออกจากเงา Martial Warrior Martial Warrior Martial Warrior.
Shout out to our contestants, Kanye, Way, Titanium, T-Love. Shout out to everybody at home watching. This one's for y'all. Put your hands up one more time.
Martial Warrior, Martial Warrior.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดในรอบชิงชนะเลิศนะครับ กับรายการ Martial Warrior ชิงฝัน Action Star โดย True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี ครับ
วันนี้นะคะคุณซีเราเปิดเวทีด้วยเพลงที่ทำให้หลาย ๆ ความฝันก้าวออกมาจากเงามืดนะคะเพลง
ครับ
Martial Warrior ของเราเนี่ยแต่งโดยศิลปินสุดยอดเลยนะคะก็คือวงไทเทเนียมนะคะทั้งเนื้อร้องและทำนองเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาร่วมแสดงโชว์สดกับโชว์พิเศษรวมกับน้อง ๆ ผู้ชิงฝันทั้ง สิบสอง คนด้วยขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้ไทเทเนียมค่ะ
วงไทเท นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับคุณนี้ครับวันนี้นะฮะแขกผู้เกียรติทุกท่านนั้นเขาเรียกว่าแน่นขนาดสตูดิโอเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้านะครับผู้เข้าแข่งขันสี่ท่านสุดท้ายนะครับที่มากความสามารถนะครับจะทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับซึ่งเราจะทำการค้นหาผู้ชนะเพียงแค่สองท่านเท่านั้นนะครับผู้ชนะฝ่ายชายหนึ่งท่านและหญิงหนึ่งท่านนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้รับเงินรางวัลคนละหนึ่งล้านบาทนะครับและรถปิกอัพนิสสัน เอ็น พี สามร้อย Navara ใหม่คนละหนึ่งคันและสมาร์ทโฟน สี่จี จาก True Move H นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆเพราะฉะนั้นแล้วร่วมลุ้นร่วมโหวตร่วมเชียร์ผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยนะครับว่าใครจะมาเป็น Action Star ประจำซีซั่นหนึ่งของเราครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะคุณซีที่เห็นอยู่บนเวทีนี้นะคะก็คือชมหน้าผู้ชิงฝันทั้ง สิบสอง คนเลยนะคะไปดูด้านบนกันก่อนนะคะน้องจูน
ครับผม
เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่ง ค่ะ น้องพลอย เอ็ม ดับเบิลยู สาม ค่ะ น้องเมเม่ เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ค่ะ น้องฟ้า เอ็ม ดับเบิลยู หก ค่ะ
ครับผมมาอีกฝั่งกันบ้างนะครับน้องใหญ่ เอ็ม ดับเบิลยู แปด ครับ น้องแชมป์ เอ็ม ดับเบิลยู เก้า ครับ สตีเฟน เอ็ม ดับเบิลยู สิบ ครับ และน้องยาว เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด ครับ
และนั่นก็คือผู้ชิงฝันทั้ง แปด คนนะคะ ส่วนที่อยู่ข้างเรานี่ก็คือผู้ชิงฝัน สี่ คนสุดท้ายนะคะ เริ่มกันที่น้องเมย์ เอ็ม ดับเบิลยู สอง ค่ะ
ครับ
น้องวันวาน เอ็ม ดับเบิลยู สี่ ค่ะ น้องไฟซอน เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด ค่ะ และน้องวิน เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง ค่ะ
เอาละฮะ ก่อนจะทำการแข่งขันกันนะครับพวกเราจะมาพูดคุยกับพวกเขาสักนิดนะครับเอาไหนขอเสียงแฟนคลับทั้งหมดหน่อยเร็ว เอาละเอาละ คุณผู้ชมครับตอนออดิชั่นนะฮะเรียกว่าเรียกได้ว่าเราออดิชั่นกันทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวเพื่อเฟ้นหา
ค่ะ
action star คนใหม่ในรายการของเรานะครับเริ่มที่สาวสวยของเราก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
สาวคมเข้มที่ใครก็คิดว่าเป็นคนใต้แต่จริงๆแล้วเป็นตัวแทนภาคกลางนะครับน้องเมย์ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างในรอบสุดท้ายและรอบชิงชนะเลิศความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็สำหรับการแสดงในวันนี้นะคะ เมย์ก็ใช้ความสามารถในการฟันดาบไทยที่เมย์ถนัดนะคะ เพื่อที่จะตามหาฝันนะคะ ช่วยโหวตให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์ เอ็ม ดับเบิลยู สอง ค่ะ
นะน้องเมย์นะครับ
อ่า ส่วนข้างๆอีฟนี่เลยนะคะ สาวเล็กพริกขี้หนูประจำบ้านนะคะ
ครับ
น้องวันวานนะคะ
ครับ
วันวานคะวันวานเนี่ยจริงๆเป็นตัวแทนภาคอีสานเลยมาตั้งแต่ออดิชั่นตั้งแต่ภาคอีสานรู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาถึงตรงนี้แล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกว่าเราฝ่าฟันอะไรมาเยอะมากค่ะ
แล้วอยากจะขอคะแนนจากแฟนๆชาวภาคอีสานบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ตลอดเวลาจนถึงวันนี้นะคะ วานก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักมาก แล้วก็ซ้อมหนักมากกับการโชว์ครั้งสุดท้าย ฉะนั้นจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้วันวาน เอ็ม ดับเบิลยู สี่ ด้วยนะคะ
นี
เอาแล้วน้องวันวันนะครับ
่
ทีนี้มาสุดหล่อข้างๆผมบ้างดีกว่านะครับเป็นตัวแทนภาคใต้
ครับผม
เป็นตัวแทนภาคใต้ว่าไงครับน้องตรนครับตอนแรกเนี่ยโหหนุ่ม B-boy ใครจะไปคิดว่าเต้น B-boy แล้วจะมาเป็น action star ได้อ่ะเป็นยังไงความรู้สึกในวันนี้ครับ
ตอนนี้หัวใจหยุดเต้นแล้ว แต่ว่าขายังไม่หยุดสั่นเลย
เอ้ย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 ใจเย็นอย่าพึ่งก่อน
ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มายืนอยู่จุดจุดนี้ครับ
ครับผม อ่ะทีนี้มีความรู้สึกความรู้สึกอยากจะพูดอะไรกับพ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้บ้างแรงตายเลย
ได้เลยครับผม
อ้าวแรงมาเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
เออ เร็ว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 เดี๋ยวเวลาไม่ทันเร็ว
แฟนครับแฟนครับ ครับ ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะทำจะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้องชนครับ
มาถึงเพชรฆาตหน้าหยกประจำบ้านนะคะน้องวิน
ครับผม
เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง วินเนี่ยเป็นตัวแทนของทางภาคเหนือเลย
ครับ
มาออดิชั่นจากภาคเหนือ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเลยครับ ก็อยากจะบอกว่าผมพยายามทำเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถแล้วครับ อยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับ
ให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องให้โหวตด้วยนะ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับน้องๆทั้งสี่ท่านเรียกได้ว่ากว่าจะก้าวถึงจุดนี้ได้นั้นทำอย่างเต็มที่แล้วอย่าลืมนะครับให้กำลังใจพวกเขาด้วยด้วยการโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับเชิญครับคุณนี้ครับ
ค่ะ เพราะวันนี้นะคะ คะแนนของน้องๆทั้งหมดจะมาจากการโหวตของคุณผู้ชมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรักใครชอบใครเชียร์ใครส่งหมายเลขผู้ชิงฝันนะคะ มาที่ สี่เจ็ดหก สี่หนึ่งศูนย์เก้า เราจะได้ร่วมลุ้นกันค่ะว่าใครที่จะเป็น Action Star อันดับหนึ่งของ Martial Warrior ซีซั่นแรกนี้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าต้องบอกได้ว่าเป็นการแข่งขันแบบจริงๆแล้วนะครับจะพบกับโชว์การแสดงพิเศษจากน้องๆกลุ่มแรกก่อนนั่นคือน้องวินและน้องเมย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอย่าลืมมาลุ้นกันครับว่าช่วงหน้านั้นจะมันทะลุจอแค่ไหนพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาในรายการ Martial Warrior ชิงฝัน Action Star ในรอบตัดเชือกนี้ครับสักครู่เดียวครับ
ของเรามันอยู่ที่การก้าวไปข้างหน้า